ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างกัน โชคดีที่สถานการณ์ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ทุกคนเป็นกังวลหลังจากไฟทั้งสองเข้าปะทะกันได้ไม่นานความรุนแรงของเปลวไฟก็ลดลงทันที มีความหวังแล้ว ทุกคนถอนหายใจด้วยความโล่งอก กลุ่มนักผจญเพลิงต่างส่งเสียงโห่ร้องด้วยความดีใจปนโล่งใจ กลุ่มไฟเริ่มเล็กลงแล้ว ใช่แล้วเปลวไฟกำลังลดความรุนแรงลง ในที่สุดไฟป่าก็ลดความแรงลงแล้ว เมื่อเวลาผ่านไปเปลวไฟที่โหมกระหน่ำก็ค่อยๆลดความรุนแรงลงเรื่อย ฮ่าฮ่า โจเต๋อฟู่และจางต้าเปียวนำทีมนักดับเพลิงและฝูงชนเข้าไปดับเปลวไฟที่ลดความรุนแรงลงอีกครั้งหลังจากการสู้รบมาหลายชั่วโมง ในที่สุดเปลวไฟทั้งหมดก็ดับมอดลง บ้านของพวกเขารอดแล้ว ชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนได้รับการป้องกันแล้ว ทันใดนั้นเสียงโห่ร้องด้วยความดีใจก็ได้ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณตีนเขาชิงหยุนผู้คนร้องไห้ด้วยความดีใจกอดกันและเฉลิมฉลองให้กับชัยชนะอันยากลำบากนี้ เจียงเสี่ยวไปก็ยิ้มเช่นกัน ที่เขายิ้มไม่ใช่แค่เพราะไฟป่าบนภูเขาชิงหยุนได้ดับลงแล้วแต่เป็นเพราะเขายังได้เห็นความสามัคคีของชาวจีนเมื่อเผชิญกับภัยพิบัติอีกด้วยเหล่าเจ้าหน้าที่ทางการทหารตำรวจและพลเรือนทุกคนไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของตนเองและร่วมผนึกกำลังต่อสู้กับภัยธรรมชาตินี้ ในโลกนี้ไม่มีประเทศอื่นใดเหมือนจีนเมื่อใดก็ตามที่เกิดภัยพิบัติทหารจะรีบเร่งไปที่แนวหน้าและประชาชนทั่วไปก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เช่นกัน นี่คือจิตวิญญาณของประชาชาติจีนเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังทางจิตวิญญาณอันชั่วนิรันดร์ และตัวเขานั้นก็ได้มีส่วนร่วมในความสามัคคีนี้หลังจากที่กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง ต่อไปคือขั้นตอนการฟื้นฟูพื้นที่หลังเกิดภัยพิบัติซึ่งเขาไม่จำเป็นต้องมีส่วนร่วมแล้ว สำหรับหลินต้าเหวยเขาจะอยู่ที่หมู่บ้านต้าชิ่งต่อในขณะที่เจียงเสี่ยวไปจะขับรถกลับไปที่ตัวอำเภอเจี้ยนหยาง เพิ่งมาบ้านพ่อตาเป็นครั้งแรกเขาก็ได้ทิ้งภรรยาและลูกสาวไว้ที่บ้านและไม่ได้กลับไปทั้งคืนลามมาจนถึงกลางวันของวันนี้ตอนนี้พวกเธอคงเป็นกังวลมากแล้ว เมื่อพูดถึงเรื่องนี้นี่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดใหม่ที่เขาอยู่ห่างจากภรรยาและลูกสาวเป็นเวลานานแม้จะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เขากลับรู้สึกผิดและแทบรอไม่ไหวที่จะกลับไปเห็นพวกเธอ เมียจ๋าผมกลับมาแล้ว เมื่อเขาเข้ามาเขาก็ทักทายพวกเธออย่างอบอุ่น ในห้องนั่งเล่นหลิวอี้ถิงกลับบ้านมาจากที่ทำงานเช่นกันเมื่อหลินเจียอินได้ยินเขาพูดกับเธอแบบนั้นต่อหน้าแม่ของเธอใบหน้าของเธอก็แดงขึ้นมาอย่างอดไม่ได้ ป่าป๊าไปทำอะไรมาคะ ดูเหมือนเพิ่งไปคลานผ่านปล่องไฟหรืออะไรสักอย่างมาเลยค่ะ เจียงชานมองดูใบหน้าที่เต็มไปด้วยเขม่าของเจียงเสี่ยวไปแล้วถามอย่างสงสัย หลินเจียอินพูดขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับคุณแล้วพ่ออยู่ที่ไหน พ่อยังอยู่ในหมู่บ้านต้าชิ่งเขาอาจจะไม่กลับมาจนกว่าจะถึงตอนเย็นเจียงเสี่ยวไปเล่าสั้นๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ดับไฟป่าที่ภูเขาชิ่งหยุนหลินเจียอินและหลิวอี้ถิงต่างตกใจเมื่อได้ยินเช่นนั้น เอาล่ะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน หลิวอี้ถิงกล่าวจริงสิลูกยังไม่ได้กินข้าวมาเลยใช่ไหม ยังครับ ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปอาบน้ำเถอะแม่จะอุ่นอาหารให้ ขอบคุณครับแม่ เจียงเสี่ยวไปหิวมากเขากินข้าวไปมื้อล่าสุดก็ที่บ้านเมื่อคืนนี้และนี่ผ่านไปเป็นเวลาเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วที่ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเขาเลย หลังจากอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่แล้วออกมาแล้วหลิวอี้ถิงยังคงอุ่นอาหารอยู่เขานั่งลงบนโซฟาแต่ภายในไม่กี่นาทีเขาก็เริ่มผล็อยหลับไปและส่งเสียงกรนเบา ฮ่าฮ่า เมื่อหลิวอี้ถิงและหลินเจียอินออกมาจากห้องครัวและเห็นว่าเจียงเสี่ยวไปหลับไปแล้วหลิวอี้ถิงถอนหายใจและบอกให้หลินเจียอินหาผ้าห่มบางๆมาคลุมให้เขา เมื่อเจียงเสี่ยวไปตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็เป็นเช้าวันรุ่งขึ้นแล้ว คุณหิวไหม หลินเจียอินตื่นแต่เช้าและถามเขาด้วยความเป็นห่วง เจียงเสี่ยวไปตอบว่าผมเริ่มหิวจริงๆแล้วล่ะเดี๋ยวผมจะไปทำอาหารเช้านะ คุณนี่จริงๆเลยเหนื่อยขนาดนี้ยังคิดที่จะทำอาหารเช้าอยู่อีกหลินเจียอินหัวเราะเบาๆแม่เตรียมเอาไว้แล้วเธอทำโจ๊กลูกเดือยไว้ให้คุณ อ้องั้นผมจะลุกขึ้นไปล้างหน้าก่อนแล้วค่อยกินข้าว เขาลุกจากโซฟายืดตัวอย่างเกียจคร้านแล้วเดินไปที่ห้องน้ำ ในห้องน้ำมีผ้าเช็ดผืนใหม่แปรงสีฟันและแก้วน้ำซึ่งหลินเจียอินได้บีบยาสีฟันลงบนแปรงสีฟันให้เขาไว้แล้ว รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเจียงเสี่ยวไปในขณะที่เขาหันกลับมาและตะโกนว่าขอบคุณนะเมียจ๋า นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้รับการปฏิบัติอย่างดีเช่นนี้ ที่บ้านภรรยาของเขามักจะชอบบ่นว่าเขาบีบยาสีฟันมากเกินไป หลินเจียอินกล่าวว่าตอนนี้คุณเป็นลูกเขยหัวแก้วหัวแหวนในสายตาของพ่อแม่ฉันพวกเขาเอาแต่พูดถึงคุณไม่หยุดเลย หลังจากที่หลินต้าเว่ยกลับมาถึงบ้านเมื่อคืนนี้เขาก็เอาแต่ชื่นชมเจียงเสี่ยวไปไม่ขาดปาก หลิวอี้ถิงเองก็ชื่นชมลูกเขยอย่างเจียงเสี่ยวไปเช่นกันยิ่งเธอมองเขามากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งชอบเขามากขึ้นเท่านั้นเมื่อเจียงเสี่ยวไปไม่อยู่เธอมักจะแนะนำให้หลินเจียอินปฏิบัติต่อเขาอย่างดี สิ่งนี้ทำให้หลินเจียอินรู้สึกน้อยใจเล็กน้อยท้ายที่สุดแล้วฉันเป็นลูกหรือเขาเป็นลูกของแม่กันแน่ แต่ลึกๆแล้วเธอก็มีความสุขมาก การที่พ่อแม่ของเธอยอมรับเจียงเสี่ยวไปคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอ หลังจากกินโจ๊กลูกเดือยแล้วเจียงเสี่ยวไปรู้สึกสดชื่นขึ้นมาก ในขณะที่เขากำลังล้างจานหลิวอี้ถิงก็กลับมา แม่กลับมาแล้วหรือครับ เจียงเสี่ยวไปถามด้วยความประหลาดใจวันนี้แม่ไม่ไปทำงานหรือ หลิวอี้ถิงถือตะกร้าที่เต็มไปด้วยเนื้อไก่ปลาและผักมากมาย วันนี้แม่ลาหยุดหนึ่งวันไม่ได้ไปทำงาน ลูกสาวของเธอกลับมาเยี่ยมในรอบห้าปีและนี่เป็นครั้งแรกที่ลูกเขยของเธอมาเยี่ยมบ้านเธอยังไม่ได้ลงมือทำอาหารเลยเธอจะมีกระจิตกระใจไปทำงานได้อย่างไรเธอจึงตั้งใจจะอยู่บ้านเพื่อใช้เวลากับลูกสาวลูกเขยและหลานสาวตัวน้อย ดังนั้นหลังจากเตรียมโจ๊กในตอนเช้าเธอก็ไปตลาดเพื่อซื้อของสดมาเพิ่ม หลินเจียอินพูดว่าแม่พ่อบอกว่าวันนี้เราจะออกไปกินข้าวเที่ยงกัน หลินต้าเหวยตื่นขึ้นหลังจากที่หลิวอี้ถิงไปตลาดและบอกหลินเจียอินก่อนที่เขาจะออกไป หลิวอี้ถิงชะงักไปเล็กน้อยและบ่นว่าจะออกไปกินข้าวข้างนอกทำไมอาหารในร้านไม่อร่อยเท่าที่บ้านเราหรอก แต่โดยปกติแล้วหากหลินต้าเหวยตัดสินใจแล้วเธอก็ไม่กล้าขัดเธอจึงกล่าวต่อว่าเราจะออกไปกินข้าวกลางวันนอกบ้านแต่ตอนเย็นเราจะกินข้าวกันที่บ้าน หลังจากเอ่ยจบหลิวอี้ถิงก็วางตะกร้าลงและเดินไปดูเจียงชานว่าตื่นแล้วหรือยัง ตอนที่พวกเขาอาศัยอยู่ที่เจียงวานหนูน้อยมักจะตามเข้าไปในเมืองทุกวันซึ่งต้องตื่นแต่เช้าตอนนี้พวกเขามาที่เจียนหยางหนูน้อยจึงไม่จำเป็นต้องตื่นเช้าดังนั้นเธอจึงนอนหลับตื่นสาย ตอนเช้าไม่มีอะไรทำทั้งสามคนจึงนั่งคุยกันที่บ้าน เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าเย็นนี้ผมกับเจียอินจะไปเยี่ยมพี่เจียเหวยสักหน่อย มาเจียนหยางครั้งนี้พวกเขาได้พบกับหลินต้าเหวยและหลิวอี้ถิงเท่านั้นยังไม่ได้เจอพี่ชายและน้องๆของหลินเจียอินเลย หลินเจียลี่น้องสาวของหลินเจียอินกำลังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ที่เจียงเฉิง ดังนั้นพวกเขาจะไม่ได้พบเธอในครั้งนี้อย่างแน่นอน ส่วนหลินเจียเล่อน้องชายของหลินเจียอินกำลังเข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมต้นเขตหนึ่งเขาจะไม่กลับมาจนกว่าจะถึงบ่ายวันศุกร์พวกเขาคงไม่มีโอกาสได้เจอเขาเช่นกัน ดังนั้นเขาวางแผนที่จะไปเยี่ยมพี่ใหญ่ของหลินเจียอินอย่างหลินเจียเหวยเพราะพรุ่งนี้พวกเขาจะกลับชิงโจวแล้ว เป็นเวลาสามวันแล้วนับตั้งแต่ที่เขาไปที่ร้านครั้งสุดท้ายเขาเดาว่าตอนนี้เครื่องปรุงรสกุ้งอบน้ำมันสำเร็จรูปที่เขาเตรียมไว้อาจจะเหลือน้อยแล้ว ถ้าเขาไม่กลับไปเร็วๆนี้ร้านหลักและร้านแฟชั่นชายคงต้องปิดร้านแน่นอน หลิวอี้ถิงพูดว่าจริงหรือพวกลูกจะกลับแล้วหรือ เธอยังอยากให้ลูกสาวลูกเขยและหลานสาวของเธออยู่ต่ออีกสักหน่อยยังไม่อยากให้พวกเขากลับไปเร็วๆนี้ หลังจากที่เจียงเสี่ยวไปพูดเช่นนั้นหลิวอี้ถิงก็พูดว่าถ้างั้นช่วงบ่ายแม่จะโทรหาเจียเหวยและหยุนอิงให้มาที่บ้านพวกลูกไม่ต้องไปที่นั่นเองหรอก เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นเรากินอาหารที่บ้านแม่หลังจากกินเสร็จเจียอินกับผมจะขอไปที่บ้านของพี่เจียเหวยสักพักนะครับ พวกเขามาเจี้ยนหยางทั้งทีหากมาไปเยี่ยมเยียนพี่ชายของหลินเจียอินที่บ้านสักหน่อยคงไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ ตอนเที่ยงหลินต้าเหวยส่งหลี่ซิ่งฮวามารับเจียงเสี่ยวไปแต่เขาไม่ได้บอกให้หลิวอี้ถิงและหลินเจียอินไปด้วย นอกจากนี้หลี่ซิ่งฮวายังบอกอีกว่าเดิมทีท่านนายอำเภอตั้งใจจะกลับมาทานข้าวกับครอบครัวแต่ไม่คาดคิดว่าจะมีแขกมากระทันหันทำให้เขาต้องเข้าร่วมงานเลี้ยงต้อนรับ ดังนั้นงานเลี้ยงของครอบครัวจึงถูกยกเลิกไป เจียงเสี่ยวไปรู้สึกสับสนเล็กน้อยถ้างานเลี้ยงของครอบครัวถูกยกเลิกทำไมหลิวต้าเหวยถึงขอให้หลี่ซิ่งฮวามารับเขาล่ะ